กันก็ได้เนาะอันนี้นะครับ ทั้งถุงทั้งกล่องเนี่ย เราเรียกว่าชุด V Clean หรือว่าชุดเราสะอาด บอแมนไว้สำหรับกิน เป็นไว้สำหรับใช้
ค่ะ
อันนี้แบบเดียวกันเลย ซึ่งในกล่องนี้อันดับแรกก็คือ ปูน ปูนขาวกับถุง
แล้วกับถุง
กับถุงดำเนี่ย อันนี้คือเอาไว้ขี่ ขี่เงี้ยวใส่ถุงดำแล้วก็ตักผงปูนขาวเนี่ยใส่
ค่ะ
แล้วก็มัดถุงไว้กรณีคนที่เฝ้าของสั้นสอง เพราะว่าบางเทื่อมันมีเรื่องลักเล็กขโมยหน่อยเนาะ
จ้า
อันเนี้ยใช้จำเป็นก็คือขี่ใส่ถุงแหละเอาปูนขาวอ่ะห้อยใส่สองซ้อนนะครับ ตัวนี้ตักใส่แล้วก็มัดปาก แต่ว่าถ้าคนน้ำท่วมแล้วสามารถออกมาได้เนี่ยให้มาใส่บ้านสิมันใส่ห้องน้ำได้ อันนี้คือชุดแรกที่อยู่ในกล่อง ชุดที่สองกรณีน้ำมันบ่ไหล นะครับ กรณีน้ำบ่ไหลเขาซักผ้าแล้วมันจะเปื้อนนั่นบ่ครับ เสือสีพวกเนี่ยมันซักบ่ได้ อันนี้คือชุดการหาน้ำสะอาดก็คือตักใส่โอ่งแล้วเอาสารสมแกวง นะครับ แล้วก็ตักน้ำใส่มา แล้วก็จังหยดคลอรีนใส่ นะครับ มันก็จะกลายเป็นน้ำที่บ่มีเชื้อโรค เพราะต้องเข้าใจว่าเวลาน้ำท่วมหลายคนขี่ลงน้ำ แม่นบ่ครับ ดังนั้นการตักน้ำมาใส่เลยเนี่ยอันตราย นะครับ ไอสารสมนี่คือให้มันใสซื่อๆ
ขี่แล้วแต่อยู่ใน
แต่ตัวที่ขาเสื้อก็คือตัวนี้ นะครับอันคือคลอรีนแมนเป็นคลอรีนเม็ดคอเอ้ยคลอรีนน้ำ อันนี้คือวิธีการใช้ ดังนั้นการจะให้การจะให้ใครการจะแจกเนาะเราก็ต้องรู้ว่าเหมาะสำหรับใคร โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือ